ฮัลหฮันมืนยินสบายดีพ่อแม่พี่น้องโมดสุภูทุกคนพี่น้องให้สำหรับพี่นีก่ก็แมนหาเศร้ากินคําตามมีตามเกิดตามฤดลูลการนี่แหละพอดีมือว่านไม่ซื้อท่นอากาศเปลี่ยนฮอนอบอ้อนเอาอยู่แล้วก็มือต่อมาแล้วก็ฝนตกเนาะฝนตกแล้วพอดีละลูนี้มมนมันออกเฮ็ดตัวนี้เนาะเห็ดกะล่างแค่นั้น,นหรือว่าเฮ็ดบดนะนะอยู่ตามไฮลุกของประสชนให้เขาที่เขาเฮ็ดปีกายแล้วนะเนาะ ก็พอดีเห็นพระสาชนเขาไปหามาเนาะไปหามาแล้วก็ไกลเขาพาไก่อ้อยยุ่นี่ไปแล้วก็พอดีเห็นเขาทำเขาว่าเขาไปซอกก็ใส่เขาว่าเป็นซอกยุทธแถวให้โลกสั้นแล้วก็มือต่อมาเนี่ยโอ้ก็ปรดีใจเท่านอเห็นเขาไหล้ลวก็ยักไหลให้เนี่ยเราก็ไปซอกตามห้อยเขาที่เขาไปซอกแล้วเนี่ยแต่เขาก็เฮ็ดก็เฮ็ดไฟเฮ็ดมันเนาะก็คือว่าเน,นี่ยโอ้ก็จอบน้ำเขาตามบาดมีบุญน้ำเขาตามบาดพอดีไร ลายพวกกินตามมาดพี่น้องก็อท้าเมื่ขี้ข้านในปีทงดุ้งทงไฮทงหน้านี่ก็ฮักเด็กกินอยู่เดยพี่น้องเนาะก็อฮอญ่ามันก็ได้กินนั่นแหละแล้วก็ปีทงลุ้งไปตามให้โลขันเห็นมันยังพักมีสีไข่มันยังก็เอามืให้านไหนพี่น้องให้ตามให้โลขันนี่พักมันต่นฟักนกมักเพชรมัเขือที่ตามให้โลก็สะโซนนะนะก็เอาไปเมื่อท่านไหนเนี่ยเราเป็นกินฮัตจ๊อบอันไรก็เอาอันนั้นท่านไหนเนาะตามมีตามเกิด์ท่นไหนเนี่ยไโอ้ก็บว่าใช่ไหมเห็ดเมนู กินผักกินอย่าซุปผักซุปมีไปคือเกาไหนพี่น้อยพี่น้อยโอ้ไปซกเครื่องกินซกเฮ็ดซกผักซองมีสีไข่ายันกกอก็มาหอดหอผักแล้วนี่อันเฮ็ดนี่ก็เลยลายสมควรพี่น้อยก็เลยเฮ็ดท่านุนเฮ็ดหูวนูฮันแลนออกโด้เฮ็ดกระหลางเฮ็ดบดแล้น่ะนี่เดี๋ยวนี้ฮันก่อยโอโก่ไปเ็ดเมนูกินเฮ็ดคือเกาเนี่ยพี่น้อยกินตามละรัวเนี่ยเฮ็ดท่านุนเฮ็ดถ่านุนเฮ็ดกระนันก็เลยลายสมควรนนี่พี่น้อยโอก็แยกออกได้แล้วก็ เป็นฟักเป็นเมียไหนโอ้บรได้ถ่ายซ้มพพี่น้องเอ้ยหลังจากไอโอห่างหาก็ะแกมแล้วก็เรียนนี้หันสเสะเฮ็ดเมนูสุปฟักมีสีไข่ตามมีตามเกิดตามหาร์ไลท์หันแหละก็มีนกขมมีฟักวาก็มีฟักนกฟักมันตุนก็มักเบิบมักปุ่มนะแล้วก็ฟักมังนอดมีฟักข้าฟักเนาฟักน้ำหันนะเนาะก็มีเห็ดบดเห็ดกระแลง ก็เฮ็นุนเฮทหูนูนะเนาะก็เป็นเบ้าเป็นภาษาลาะภาษาไทยภาษากลางเสียงเติกพี่น้อยอันชิเบ้าล่าก็ว่าเป็นชิเบ้าไต้ก็บ่เป็นร่วมกันยู่นี่ปนกันยู่นี่แหละสิเห็นเมนูซุปพักร่วมพี่น้อยเดี๋ยวนี้ฮะพี่น้อยบรรดาเครื่องซุปพันเดี๋ยวนี้ไอโอก็ลวกเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นกอบไอโฮมขึ้นมาแล้วพี่น้องไอโฮมเฮดโฮมพักเน่าพักยัง่นแหละโอ้ยเป็นตาแซบขึ้นมาแล้วนะพี่น้องอยังบ่ซุปเ่อกัอไอหฮมขึ้นมาแล้ว เดี่ย,ยนี้ก็ครบซูท่า้เนี่ยเมื่อกี้ท่านก็ลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้อยเดี๋ยวนี้ไอโอ้ก็ตำคิงตำค้าตำกระตือแป้งนุ่าันใส่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ห้อยห้อยใส่แล้วมีแต่แแแตซีซุป,นะปนะตแต่ละพี่น้อยโอ้ยแห้งหอมคิงหอมค้าขึ้นมาแห้งเป็นตัดเซบพุงนอพี่น้อยเยอะพี่น้อยเดียข้างในก็เกี่ยวไม่เล่าเสียงเสๆหน่ะจุบสปาบเขาคือเกาเดียงเสียงหน่ะงอนตึกจุบพักร่วมแต่ละพี่น้อย มีเห็ดมีหนอติดเต็มใบป้าเนี่ยเสียงๆหนักพี่น้อยเอาหอมคิงหอมขาขึ้นมาแล้วมั้งเสียงจักพี่น้อยางนเยเสียงจับพี่น้อย ปนวดก็ออแต่มนเขาจะขอบกิพี่น้องนะา่ไว้เลยพักห่างเป็นสายสามเมตรเราไสมือลอาก,ลากะใ่พักห่างกับสเมตรสียั้งหนึ่าสาเหตุสาโน่ต้องตึกน้อยเี้ยเงี่ยอ้อนนี่ง็นี้ เสีเงยงแบบนี้น้องเผื่อจะฟักก้นหญาให้เหะเก็ดเฟือปีเฟือน้องเฟือน้องนักเรียนันนก็แว้งอะสกินอะบ่าเสียงมัเสียงหน่อยตก่จิม้มมั้งวนนี้หน่อย พีน่น้อยเดี๋ยวนี้ก็แล้วแล้วเลยมาเลิกกินสุกพักปลาสุกพักรวนมะมโอน่อเนี่เป็นตาแซบสุดไอหอมพักเน่าพักข้าหันขึ้นมาแล้วพี่น้อยโอ้ยเป็นตาแซบสุดหน่งมีเฮตันเน่เป็นตาแซบหนังมีเฮตันเน่ในหอมขึ้นมาตึงๆหอมเครื่องเทศมนันยังฮะน,นะยังผ่กกินเท่ะก่อนนำลายเอาแล้วพีน่น้อยเป็นตาแซบสุดโอ้ยเนาะมาเลยกกินสุกพักมะาีมโอนะ มาเลยมาเลยพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวนี้ฮันก็เฮ็ดโซ่เมนูตัวนี้ฮันเป็นแกงเฮดอันเฮดบดเฮดถนนกี่ฮันแน่แล้วก็เฮ็ดกะหล่ำอันนี่อนี่ก็เป็นซุปผักอันเนี่ยโอ้ยมาเลยมาเลยกินผักกินหมีกินผักกินหญ้าน้ำไมโอหน่าคักซุปพี่น้อยเยอะพี่น้องอยมาเนอกินข้าวน้ำไมโอหน่าเลยกินอันผักกินหญ้ากินผักจุกคือเก่าเหล่าสองเสียงหน่ะกินจุกผักมันเย็นมันมีผักมันยุ่งมันยาหลายอย่างคือคือเห็นเนาะยเลยสองเสียงหน่ะ Sáng tự tiếng bài u bà ny anh xem ta Sáng ngài banana ngay tư sway tư sway anh emin kang hila anh hết anh hit anh hết anh hết anh emin hết anh hết anh emin hết anh này hết đi emin hết anh emin hết anh emin hết anh

กินตามมีตามเกิดว่ามีตลาดตลาดทีหัดซื้อเนีเ่ยแง้มเฮ็ดกับกินเฮ็ดนง้มน้องกับกินน้องฟังมันกรอกก็าหากระปุงฟังมันกอกนง้มนี่เจ็บแน่ไอโอ่ก็ไม่อยู่นี่หลายปีแล้วกว่หูไม่ลเล่าเจอแต่อ้ออันหนอันไหนเยเสียงเสียงเนะี่ ผมวมันซื้อนั้นมันาการทอมฮอนอบฮอนอ่าวอยู่ลยแล้วกว็คาฝ์ฟูลทองก็เฮ็ดออกแบบออฟเจอร์มันแบบเฮ็ดกลางอยูุ่่นไทยลองอยุบย่งทาคหนามภาคอือ่นอ,อัก่อนน,นี้อ่ะินทักษ์สัญญายกับยังปีไม่นานพี่น้องไอ้โอ้เนี่ย in phát kin nhà kinh nó kin hàng nữa cái là hàng kinh nhát cho mưa là nó sướng sướng mà อันนี้เป็นน้อยหูดกินหูดกินปีเงียนฟ้าฟูนเฮ้อแล้วก็เป็นฟักเป็นหยา,านปุ้งดีจะหันเป็นอ้องอืมเออสั่งตึกเป็นอ้ <c oughs> อยเดี๋ยวไปเจ้าหนเนี่ยฝั่งน้ำ เฮ็ดสนหนาลาก้นมักถามเอาเรา้็คือปลาเต็งกินได้กันนี <t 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 ้ก็นย้อนบ้างมีปีน้องน้องปีนักเฮียนแถวพักอ่องขายเฮ็ดเฟื้อสาตลอดมีมะปุ่มมะปุ่มก็ังรอห้อยแล้วเป็นน้อง ว,วันนี้ก็ฟักงว아ฟักฟักสาระมันฟักมาใช่ป่ะใต้เ้อมันแค่ฟักงวอานี่ยอันนี้ก็เสียงกินเนาะฟักงวอาน่ยฟักงวอปลากับกุ๊กนอคม พักมันนอดในกระปีในเอต้าเอว่าพี่น้องมันนอดอันมีสองสนิดแน,น,น่นอนชนิดใบแดงกับชีนี้ใบเขียวเอต้าเอล่าไปตั้งัหนกับมีตากกินเห็ดกินนอก,กันนี่พี่น้องกินนอตั้งจัดจุดจะเห็ดกันโน้นเห็ด xong sướng xong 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 là xong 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 กินนักเตือแล้วอาหารทะเลน่ะชอบกินเห็ดแข็งขักอืมฮืมฮืมสุดยอด ra hết cực kèn Kín cực kèn đó Tao okay, kìa phân nam, phân nó chân พ่อมาเป็นเป็นเป็นเฮทันนนเฮดกาบผม On m'a peu peur. Hop top. au tape sẵn làm cho cái cho nó hôi subscribe cho kênh 嗯，嗯牛，真牛。 เอาหันแบบนี้นะพี่น,น้องนะจ่มาขึ้นนี่ขึ้นหน้าไหนไหมกินฟักกินอยากขึ้นเขาเหรอนักแป้งกันนะก็ดไ,ะได้ก็จะเห่อ้อยนะก็ติดตาม,มาอะเรฮะแต่ไม่ให้เลยติดตามก่อนอืมอ,อ้าว ส่วนนำแกงดคักตึกอืม